ที่ปรึกษามูลนิธิสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษานวมินทราชินีพร้อมคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษานวมินทราชินีเขาคันทรงครับ ศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์อุดมคชินทรที่ปรึกษามูลนิธิสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษานวมินทราชินีพร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษานวมินทราชินีเขาคันทรง ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี และที่สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีบ้านมาบลำบิดอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี โดยมีนางทิติลักษณ์คำพารองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนายอำเภอบ้านบึงผู้อำนวยการโรงพยาบาลแหลมฉบังสาธารณสุขอำเภอผู้นำท้องถิ่นคณะอสมและเจ้าหน้าที่ของสถานีอนามัยให้การต้อนรับ โดยการลงพื้นที่ในครั้งนี้ก็ลงไปเพื่อติดตามผลการดำเนินงานรับทราบปัญหาและวางแผนสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพให้เป็นสถานีอนามัยต้นแบบและเป็นศูนย์กลางในการดูแลสุขภาพช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกช่วงวัย
ของการเกิดสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติตรงนี้นะครับต้องการที่จะให้เป็น ผู้นำนะฮะในการที่จะดูแลสุขภาพและคุณภาพชีวิตของประชาชน ใน ปีนี้นะครับเรามีจุดเน้น2เรื่องสำคัญคือ1คือเรื่องของ นะโครงการมหัศจรรย์พันวันนะครับ คือการที่จะดูแลนะครับปฐมวัยตั้งแต่ อยู่ในท้องตั้งแต่ตั้งครรภ์นะจนถึง อายุประมาณ 2-3 ปีนี่นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นอันที่เป็นโครงการที่ มีความสำคัญอย่างมาก
ที่สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษานวมินทราชินีตำบลทวีวัฒนาอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์ปิยสกลสกลสัตยาธรประธานกรรมการมูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติลงพื้นที่ไปติดตามผลการดำเนินงานด้านสาธารณสุขเพื่อตรวจติดตามผลการดำเนินงานของสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติทุกๆ 2 ปีเพื่อที่จะขอรับทราบถึงข้อมูลถึงอุปสรรคปัญหาในการทำงาน และร่วมกันหาแนวทางในการช่วยเหลือสนับสนุนเพื่อการพัฒนาระบบการบริหารการบริการด้านสาธารณสุขและการพยาบาลของสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติให้เป็นไปอย่างมีมาตรฐานครับ